นี่
ไม่การแคมปิ้งมันขาดอะไรไปบางอย่างเว้ยของเราอ่ะการแคมปิ้งของเราเนี่ยสนุกทุกอย่างเลยนะมีความสุขทุกอย่างเลยแต่ปัญหาก็คือขาดแคลนเรื่องสุขาภิบาลรถเนี่ยทุกคันเนี่ยเขาจะมีหัวบอลหัวจอยเนี่ยคอยเสียบสร้างฐานสร้างหางสร้างหูเสร็จปุ๊บก็ไปตั้งท้ายรถ
อะไรอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ บอกนะว่าคุณจะทำชักโครกเคลื่อนที่
พร้อมเปล่าตัว
ไอแว่น ใช่ <laughs> เตดี
พร้อมเปล่าพวกเราวันนี้เราจะต้องไปแคมปิ้งกันนอกสถานที่
ไปเฮียอะไรเพิ่งกลับมาเดี๋ยวก่อนสิเพิ่งจะกลับมาจากเชียงใหม่เนี่ย
จะไปอีกแล้วเหรอ
เออดินี่มันมีแดกไอตัวหลังนี่ไม่มีแดกแล้วเนี่ยมึง
ไปอีกแล้ว
รอบที่แล้วมึงไปสามวันนี่แดกเกลือแล้วอยู่บ้านเลย
จะไปบ่อยดิ แม่งนอนแท้ฝาบ้านแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปต้องทำอุปกรณ์ด้วย
มาทำ เออเราต้องมีอุปกรณ์เสริมใช่ไหมเรารู้แล้วนี่
เออ ใช่ ไม่การแคมปิ้งมันขาดอะไรไปบางอย่างเว้ยของเราอ่ะเดี๋ยวเขาหวัดดีก่อนดิหวัดดียังวะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
อ่ะสวัสดีทุกคนกันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel
น่าวันเกิดนักประดิษฐ์กลับมาอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ยิ้มเล่าให้ฟังว่าเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับการแคมปิ้ง
อ่าการแคมปิ้งของเราเนี่ยสนุกทุกอย่างเลยนะมีความสุขทุกอย่างเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ปัญหาก็คือขาดแคลนเรื่องสุขาภิบาลไม่มีรถส้วมเข้าไปไม่มีรถส้วมสาธารณะเข้าไปจอด
เดี๋ยวเดี๋ยว ปกติคุณเป็นคนที่ขี้ทุกที่แค่มีกระดาษชำระกระดาษเปียก
อ่านั้นมันผมสำหรับคนอื่นคนอื่นที่
คนอื่นเขาต้องขี้ได้เหมือนเราสิวันนั้น
มือใหม่ที่เขาเข้าไปเขาไม่มี
มือใหม่มือใหม่
นี่ผมไปเจอมากับตาเลย
ทำไมคุณไม่พาเขาไปขี้
เขาไม่ไปเขาท้องผูก
คุณจับมือจับมือสอนนี่จับมือสอน
จับแล้วผมผมมองเขาแล้วผมจกให้เขาแล้วด้วย
เราจะมีวิธีแก้ปัญหาให้กับมือใหม่ยังไง
นี่ไงวันนี้ก็เลยไปเอาคลิปนี้มานี่เห็นฝรั่งเขาทำวันนี้ก็เลยจะมาทำตามกับเขาบ้างดูว่าเออมัน work ไหมจะได้มาบอกเพื่อนๆต่อว่าทำขายไปเลยอะไรเงี้ยรถเนี่ยทุกคันเนี่ยเขาจะมีหัวบอลหัวจอยเนี่ยคอยเสียบชักโครก
รถที่เข้าป่ารถที่สายเนี้ยเขาต้องมี
ประดิษฐ์อันนี้อยู่แล้วถูกต้อง ใช่
เพราะว่ามันเอาไว้ลากจูงอะไรต่างๆ
ใช่เราก็จะจะเอาชุดเนี้ยไปเสียบปุ๊บก็เป็นส้วมท้ายรถได้เลย
อ๋อ เฮ้ย
สบายสบายแต่ว่าต้องรับน้ำหนักพี่หน่องได้ด้วยนี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดของเรา
โอ้ พี่น้องหนักกิโลเนี่ย
ไม่ยากดิ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราคำนวณเหล็กตามนี่สะพานแขวนไง
อ่าใช่เมื่อ
เราต้องถักเหล็กขึ้นมาไง
ไอ้เหี้ยมจะเยอะไปไหม
เพื่อ เพื่อรับฟอสไง
เหล็กมันจะใหญ่เกินไปเปล่า
เนี่ยเราต้องใช้เหล็กเล็กแต่ว่าเราต้องถักให้รับฟอสได้นี่ความรู้ทางวิศวกรรม
อ๋อ ถูกต้องเดี๋ยวมาลองดู
ต้องใช้โครงทับเลยไหม
เดี๋ยวขอเวลาเราไปคำนวณสักเจ็ดวันนะครับ
ใช่
โอเคปิดคลิปเลยแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวอีพี หน้ามาเจอกันนะครับ
อีพีหน้าเราเจอกันใหม่
อีพี อ่ะบัดเดียวลงมาก่อนวันเนี้ยเดี๋ยวพี่ยิ้มจะเชื่อมนี่นี่นี่เตรียมมาแล้วชักโครกปั๊บ
เดี๋ยว อ่า
อะไรจะมาตั้งอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวกำลังจะเชื่อมสร้างขึ้นมาไงสร้างฐานสร้างหางสร้างหูเสร็จปุ๊บก็ไปตั้งท้ายรถ
โค้งไง
บอกนะว่าคุณจะทำชักโครกเคลื่อนที่
ถูกต้องก็เสียบตูดก็ใช้ได้แล้ว
แค่เสียบตูดรถก็ใช้ได้เลย
แล้วคุณก็เอาเต็นท์เนี่ยคุมรถขี้ในรถไปเลย
ผมอยากขี้แล้วครับ
เออ
ไป
ไปลองกันเลยดีกว่าไปสร้างกันเลยครับไป
เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อ
อุปกรณ์ เพิ่ง
อุปกรณ์แคมปิ้งยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่โต๊ะเก้าอี้พร้อม
เพิ่งกลับมา คือกลับมาแล้วร้อนวิชาร้อนรุ่มมาก
เหมือนกันเลยเพิ่งมาร้อนเหมือนกัน
นี่ ร้อนตัง นี่เรามีของฝากด้วยเดี๋ยวไปดูใน อี พี หน้า
ของฝากเหรอ
นี่ของป่าของต้ม
ของดึงของดึง
วะ
รู้เลยว่าของใคร คุณรู้เลยว่าของใคร
ของดึง
ที่นี่เขา confirm มาเลยว่าว่าไม่ปวดหัว
ผมเล่าประวัติให้ฟัง
นี่เขาเรียกว่าดาวลอย
ผมเล่า ผมเล่าประวัติให้ฟัง
ว่า
ผมไปทำงานที่ปางอุ๋ง
อ่า
ไปประมาณสิบกว่าคน
ไป
ด้วยความห้าวซื้อเนี่ยทำจากข้าวโพดเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยคนละขวดสองขวดเลย
อ่า
ห้าวจัด
เขาเตือนแล้วนะคนขายเขาเตือนแล้วนะ
สรุปคืนนั้นสิบกว่าคนนะ
อ่า
แดกกันได้แค่ขวดครึ่ง
<laughs> มันค่อนข้างที่แรงแหกโค้งพอสมควรเหมือนกัน
เขาบอกว่าสี่สิบสอง
เช้าอีกวันนึงแหกโค้งจริง
<laughs>
แหกโค้ง
ลงข้างทาง
เออ
เบรกแตกลงไปนอนอยู่หัวโค้งเลย
ลองลองลองแกะให้ดูสักหน่อยไหม
แต่รสชาติดีนะอันอันนี้เป็นทำจากข้าว
ขอโทษนะครับของพักองจุดไฟติดครับ
ข้าวหมัก เอานี่จุดติดเหมือนกัน
ไฟนี่สีฟ้ามาเลย
เอาว่าเราลองไหมเฮ้ยตัวเดี๋ยวเป็นอีกอี
เดี๋ยวค่อยลองอีก อี พีนึง
ไม่ใช่ teaser teaser
Okay.
อ้าว น้ำสิงนี่ปกติสีใสแจ๋ว
น้ำ
อ่ะให้ลองลองพี่ลองลองนิดนึงว่ากลิ่น
นี่คือ
เวลา
กลิ่นอะไร
เวลาไปบ้านเพื่อนแถวเหนือนะ
อยากกินน้ำเปล่าสุ่มสี่สุ่มห้า
เห็นขวดน้ำเปล่าแช่ตู้เย็นอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้านะมันร้อนเผาโอ้มีแก๊สมีแก๊ส
มันใสยังวะ
โอ้ใช่เลยกลิ่นนี้เลยอ่ะ
ใสเลยอ่ะ
กลิ่นนี้เลยอ่ะ
อันนี้ทำจากข้าวเหนียวนะพี่เขาบอกว่าทำมาจากข้าว
อ่ามันมันหลายอย่างมันมีข้าวโพดทำจากข้าวโพดก็มีจากข้าวเหนียวก็มีแต่อันนี้กลิ่นกลิ่นบางกับปังอูเดี๋ยวไปดู อี พี หน้า
อี พี หน้าช่องสำราญดิงจาจะเปิดต่อมด้วยน้ำสิงขวดนี้ว้าวแน่นอน
อ่า
แล้วดูดิซื้อมาเป็นกระสอบเลย
ฝาก
อันอันนี้ขวดเท่าไหร่
พัน พันกว่าบาท
อันนี้ขวดเท่าไหร่
ขวดเท่าไหร่ไม่รู้เขาขายเป็นกระสอบ
อันนี้หนูซื้อเป็นกระสอบพี่
อ๋อขายเป็นกระสอบเหรอ
ยกกระสอบเลย
เรามาเริ่มทำชักโครกกันเลยดีกว่าเรื่องน้ำใสน้ำสีปล่อยให้เป็นเรื่องของ อี พี หน้าครับไป
นี่อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะมีอะไรบ้าง
ชักโครกฝาฝารองชักโครกที่เป็นสุขสุขลักษณะอันนี้เราเราลองเอาที่มันของเก่ามาลองใช้ดูก่อน
ฝาชักโครก อ่า
ของเก่าเหรอ
ตูดหัวบอล
มีกลิ่นเลย
มีไม่มีอันนี้ยังไม่เคยใช้นี่
Okay.
แล้วตูนหัวบอลต้องจำเป็นมากคือต้องมี
ต้องมีต้องมีอันนี้เดี๋ยวทำเป็นชุดคิดสวมเข้าไปเลยพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ
พร้อมยังคะคุณบรรเจิด
พร้อมแล้ว
ตอนนี้คุณจะทำยังไงบ้างคะ
นี่ไงก็เดี๋ยวจะวัดนี่ไง วัดอาชักโครกทำเป็นที่วาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำหางออกมา ก็เสร็จอันดับแรกเราต้องทำตรงนี้ให้สวยงามก่อน
อ่ะขั้นแรกนะคะพี่ยิ้มก็จะทำตัวเหมือนเป็นชุดคิดอันนึงอ่ะสำหรับตัวนี้แล้วก็จะไปเสียบกับไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะหัวบอลอันนั้นอ่ะ
ยี่สิบห้า อืม
ให้มันจะได้
ยี่สิบห้าสามห้าแล้วกัน
ใส่ร่วมกันพอดี
ใช่ยี่สิบห้าสามห้าสามห้ามันล้นไปหน่อยนะนี่ดีฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบาดขาเดี๋ยวบาดขาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าบรรเจิดจะทำได้หรือเปล่า
ตัวเสร็จแล้วเหรอจะเอาเลยเหรอจะขี้แล้วเหรอ
ยัง ยังยัง
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วเห็นเชื่อมอยู่ตั้งนานแล้ว
นี่ ใช่ครับนี่อยู่ไอ้ยาใส่ ไอ้ยาใส่บ่ได้ไอ้นี่มันละเอียดกว่า อืมอ้าวเหี้ย
มันไม่ใช่ของชุดมันเหรอ
ไหน
อันเนี้ย
อันนี้เหรอของมันนั่นแหละติดน็อตเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่แหละค่ะทุกคนถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่ามันจะใส่ยังไงก็คือใส่แบบนี้เลยเห็นไหมสวมเข้าไปปั๊บแล้วเราก็สามารถ
นั่งขี้
ขับถ่ายได้ทุกที่ที่รถไปได้
ท้ายรถ เรียกว่าขับไปขี้ไปยังได้เลยเดี๋ยวว่าลองดู
ใช่แล้วแต่ถ้าเป็นรถกระบะนี่จะเท่นะ
ไม่ต้องรีบนะ
ได้หมดอ่ะไหน
ไม่ต้องรีบ
ทำไมเหรอ
กำลังไง
ขี้แล้ว
กำลังปวดเลยอ่ะ
เดี๋ยวบิ้วอีกรอบนึงอีกรอบนึง
กำลังปวดเลยไหม
รถยกทั้งคันอะ
วัดนี่
ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เอาน็อตออกไม่ได้แต่ทำอะไรไอ้เจิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงดูต่อไปนะคะยังไม่เสร็จตอนนี้รอดูติดตามว่าไอ้บรรเจิดจะใช้วิธียังไงในการขันออกแล้วก็จะทำยังไงให้ใส่ตัวฝาชักโครกได้ไปดูกันเลย
A few moments later.
มือเนี่ยมือเนี่ยเอามือขันเนี่ยก็ออกแล้ว
ยี่แม่งแรงดี
เอาประแจมาทำไม
จริงเหรอ พี่หน่องใช้แค่มือขันแค่เนี้ย
เนี่ยมือขันก็ออกแล้ว
แม่งแรงดียิ่ง
ประแจ
จริงเหรอพี่หน่องใช้แค่มือเหรอ
เออ ใช่เอาละเราได้อ่างละไปทำต่อ ฮ่าฮ่าสัตว์กว่าจะหลุดได้ชั่วโมงกว่า และนี่ก็คือส้วมเคลื่อนที่สายแคมปิ้งต้องมีติดบ้าน
นี่
ไปใส่รถกันเลยดีกว่าสิ่งประดิษฐ์อันเลิศล้ำประจำสัปดาห์นี้ก็คือชักโครกเคลื่อนที่ <laughs> นี่ในไทยไม่มีใครทำนะผมบอกให้
ถ้าอะไร
พี่ผมเสพต่างชาติไงนี่ผมคือผู้นำ
อ่า
นี่เป็นไง
ใช้งานให้ดูเลยได้ไหมคะ
นี่ ยากตรงไหนทุกคนทุกรถทุกคันมีหัวบอลตรงนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเป็นสาย offroad นี่ยัดเข้าไป นี่
เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วใช้งานก็คือเปิดฝาขึ้นมา
นี่
แบบนี้
ถูกต้อง
แล้วจะไปถ่ายตรงไหน
แล้วแต่
ขับรถไปได้เลย
ถูกต้อง
จะ offroad ยังไงไปได้เลย
สบายอยู่กับรถอยู่กับที่ ไม่มีภัยอันตรายอย่างแน่นอน
อ้าวนั่นอะแดปไปอีกเป็นไง ไม่เป็นมลพิษต่อภาวะแวดล้อมเก็บไป
นี่
ทิ้งที่บ้านคุณ
ถูกต้อง
อธิบายอย่างนี้ไม่เห็นภาพ
ไหน
ผมว่าต้องมีคนสาธิตให้เขาดู
ไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าถอยรถไป
ผมจับเขาไว้แล้ว
นวัตกรรมใหม่มาอีกแล้วพ่อ
เคยไหมเคยประสบปัญหาไหม
พ่อสมัยก่อนพ่อนี่ขี้ตะเวทตูดถึงเป็นลิสีดวงถึงทุกวันนี้เพราะว่าสุขลักษณะมาอนามัยไม่ได้
ที่ตามป่าตามพง
เออตาม
และที่สำคัญ
ไปต่อยอดต่ออะไรของเขา
ไม่ได้ใช่ไหมสุขอนามัย
ไม่ได้
นี่ถามจริงเลี้ยงพ่อยังไงให้แดกมาม่าแห้งอ่ะ
ไม่ได้
เนี่ย
กินแล้วปวดขี้เลยทันทีเลย
ถูกต้อง
เชิญครับเชิญครับ
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
เออขี้แล้ว
ไปพ่อปวดท้องนี่พ่อปวดท้องเร็วพ่อ
เชิญครับ
ขี้ยังไงมันก็ไม่ออก
เก็บไว้นานไม่ดี เก็บไว้นานไม่ได้พ่อ
ยังไงมันก็ไม่ออก
มาดูพ่อมาดู
เร็วเร็วทัศนียภาพดีแถวนี้
โอ้โห
เนี่ยชมวิว
โปร่ง
พ่อชอบนั่งดูคนผ่านไปผ่านมา
อ่า ใช่พ่อนั่งเลยครับ
พ่อปวดท้องไม่ต้องเสียเวลาต่อไป
เชิญครับเชิญครับ
ใช่เอางี้พ่ออาจจะกลัวการอยู่กับที่เดี๋ยวนั่งไปด้วยผมขับรถไปให้ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เอาถุงออกก่อน เดี๋ยวเอาถุงออกก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อชอบโอเพน
ไม่เห็น ใช่พ่อโอเพนแอร์
เอาพ่อโอเพนเหรอ
ไม่ได้ จะหักปะวะจะหักปะวะพ่อ
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้อย่างนี้
ว่ากูถนัดไอ้สัตว์
ไม่ได้
ฮะ
หันหลังหันหลัง
ไม่ไม่เอา
อ่า
พ่อลองนั่งพ่อลองนั่ง
เอาพ่อลองนั่ง
พ่อลองดิ
ขี้ไม่ออก
ก่อน
พ่อลองนั่ง
พ่อลอง
ฮะ
เดี๋ยวขับรถให้
ลองนั่งก่อนอ่าอ่า
อ่า
กูเป็นโคตรเท่กูเป็นโคตรเท่กูเป็นโคตรเท่จระเข้ฟาดหาง
เออชิวเว้ย
อ่า
ปกตินั่งในห้องน้ำเนี่ยเรามองแต่ประตูถูกไหม
ฮะ ได้
ถ้านั่งเฉยๆเราก็เห็นแค่กำแพง
ใช่
ไอ้น้องพาทัวร์
ขับรถ
พาทัวร์
อ่าพ่อไม่ต้องเก่งพ่อไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
ไม่ต้องลงก่อนลงก่อนลงก่อน นั่งเลย
คุณเริ่มชอบไหมเนี่ย
นั่งในๆหน่อยนะพ่อนั่งในๆดู
เขาจะเป็นคนแรกในโลกนอกจากคนที่เข้าส้วมบนรถไฟ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ที่สามารถจะขี่บนรถแล้วก็เคลื่อนที่ไปได้
ใช่ปกติแล้วจะมีแต่รถไฟเท่านั้น
ไม่มีเบลเหรอ
ไปแบบช้าๆใช่
รุ่นสองรุ่นสองค่อยทำเบล
มึงจะมั่นใจได้ไงว่ามึงไปยังไงช้าๆฮะ
อันนี้ prototype
ตัวท้าย
prototype
กูหาล็อกมา
ไป ระวังท่อระวังท่อ สุดยอดไปเลยครับผู้ชายคนแรกนะครับที่สามารถจะขี้และเคลื่อนที่ไปด้วย
สุดยอด
เนี่ยนวัตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแล้วของภูมิปัญญามนุษย์
เออ
เป็นไงเป็นไง
แต่ เฮ้ยแต่พูดถึงว่ามันได้บรรยากาศจริง
ได้บรรยากาศไหม
แต่ถามว่าคุณจะน่าได้ขนาดนี้ ที่ที่ที่คุณที่คุณจะนั่งอยู่เชลอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ไม่ ถ้าเราไปขี้ในป่าเนี่ยซ้ายขวาเป็นป่าหมดเลยก็ขับรถไปชมนกชมไม้แล้วก็ขี้ไป
เป็นไงพ่อ
สุดยอด
พ่อไม่งั้นเขาจะขวนขวายการเข้าไปในป่าหาความสงบทำไม
เขาเข้าไปขี้
อ๋อที่ที่ไปนี่ไปที่
ใช่แต่ว่าทีนี้ส้วมอ่ะมันไปนั่งกับพื้นไม่ได้พ่อไปนั่งกับพื้นเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าเราไปนั่งกับพื้นเราไปนั่งกับพื้น
หญ้าตำตูด
ไม่ได้
อ่ะ
เออ
มันไม่ถูก
สะดุ้งเลยเนี่ย
มันไม่ถูก
แล้วพ่อคิด
เออ
สุขลักษณะ
เป็นผู้หญิงอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้บรรยากาศ
ถ้าผู้หญิงทำไงสะดุ้งยุยยุย ได้มันเข้าไปอีก
นั่งสบายสบาย
เราสร้างขึ้นมาแก้ปัญหาให้แล้ว
เฮ้ย ถ้าจะพูดถึงว่าโอเค
อ่ะ
บรรยากาศแต่ถามว่าแล้วจะนั่งขี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
ได้ ไม่ได้
สบายไปดิเจ๋งเลย
เฮ้ยแต่พูดถึงว่าผ่าน
ผ่านไหมล่ะไหมชอบไหมล่ะ
แต่ถามว่า
ชอบไหม
จะขี้จะจะขี้ได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้
มันได้อยู่แล้วสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ ลองขี้สักทีไหมพี่ ได้ครับพี่เอ้ยจอดรถหลบๆก่อนก็ได้ครับพี่
ได้ครับได้
มาพอดีเลยเห็นไหมนี่แค่นั่งชมมี
เนี่ย
อ่ะ
FC มาขอนั่งขี้ด้วย
พักเลย
มาเลยครับพี่นั่งเลย
นั่งเลยพี่นั่งเลย
มีเหงื่ออะไรนะ
นั่งเลยนั่งเลย
นี่เห็นไหมนี่เป็นไง
มันได้บรรยากาศ
มีคนอื่นมาให้ลองเห็นไหม
เออ
ว่ามันใช้ได้จริงๆ
เห็นไหม
ใช้ได้ครับพี่ขับขับรถไปด้วยเออ
โอ้โธ่ เดี๋ยวขับไปด้วยขี้ไปด้วยโอ้โธ่ คนธรรมดา
ที่หมดหรือยัง
ยังยังยัง
เออ เออถ่ายรูปกันครับ ทุกอย่างนี่
อยู่ในการคำนวณ
เออ
นี่
ได้
เป๊ะ
ไม่มีโดน
นี่
อืม
นะ
เป๊ะ
อันที่จริงเราจะใส่ไว้เลยตลอดเลยก็ได้นะ
เออ
อ่า
เห็นไหม
เราเอาไปด้วย
ก็ใส่ไปอย่างเงี้ยคนก็จะงงว่าเอ๊ะคืออะไร
ได้
อ่า
สามารถห้อยขยะได้แบบเมื่อกี้พ่อลองแล้ว
อ่าโถไม่ธรรมดา
ได้ ผ่านผ่านผ่านโอเคใช้ได้
ไอ้พ่อชอบ เอาไปเลยห้าร้อย
เลย
ห้าร้อยไป
ห้าร้อยบาท
ทำไมเอาไปทั้งอะไร
นี่ขายขายความคิด
นี่ไงขาย เออห้าร้อย
ถ้าเป็นของผมจดเลยก็สิบสามล้านนะเนี่ย
เอา เอา
พ่อ
พ่อพ่อไปออก
ห้าร้อยพ่อได้แต่พ่อไปขายขายสมองพ่อบอกว่าเป็นของพ่อ
เอ้า พ่อเอาไอเดียไปไปออกชาร์คแทง
สามล้าน เออ
มีคนลงทุน
นี่ชักแท้งเนี่ยพ่อไปเอาเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะพ่อขอเงินลงทุนสิบล้านอ่ะ
เออ ใช่
คุณไม่ได้ต้องการเงินสิบล้านหรอกสิ่งที่คุณอยากจะมาจริงๆผมอยากจะรู้คุณคุณคุณมาทำอะไรกันวันนี้
ผมเห็นพ่อเออแบบอยากอยากมีเงินมีทอง
พ่อไม่โลภมาก
โอเค โอเค เอาไปทำตามกันได้กับชักโครก outdoor แบบนี้เคลื่อนที่แบบนี้สายแคมปิ้งต้องมีติดบ้าน
อ่ะ
นี่ครับเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วว่าใช้ได้จริงเออเดี๋ยวเราเอาไปใช้ในป่าได้จริงด้วย
แล้วแล้วแล้วสมมติว่าถ้ารถไม่มีตัวเนี้ย
ทำเอาเอาส่วนใหญ่ offroad จะมีหมดทุกคน
อ๋อโอเค
เออนี่
จะได้จะได้
เจอ
เออ
กันใหม่ อี พี หน้าครับลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เออดีดีดีก็คือพูดง่ายๆว่า ช่วงฉุกเฉิน
อ่า
อ่า
จะจะรีบไปด้วยแล้วก็จะปวดท้องขี้ด้วย
ใช่
เสียบท้ายรถ
ถ้าขี้เออ
ถุงใบหนึ่ง
เออใช่
จุ่มลงไปจบเลย
ใช่
ขี้ไป
เสร็จปั๊บมัดถุง
ดีดีดีโอเคผ่านผ่าน